ต้องบอกเลยว่าเป็นเทพที่น้อยคนนักที่จะรู้จักนะครับ นั่นก็คือท้าวหิรัญฮูนะครับ ต้องบอกเลยว่าเทพองค์นี้เนี่ยมีความสำคัญนะครับ มีประวัติความเป็นมา มีความเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่หกนะครับ เป็นเรื่องเล่านะครับ และต้องบอกเลยว่า ไม่เคยมีใครรู้ว่า นอกจากพระที่เป็นขนาดพระบูชา หรือว่าเป็นรูปปั้นที่ท่านมีอยู่แล้วที่เราได้กราบไหว้สักการะกันเนี่ย ก็ยังมีพระเครื่องนะครับ ที่เป็นเหรียญขนาดห้อยคอได้นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ มีทั้งเนื้อทองเหลือง มีทั้งเนื้อปีเนียม มีทั้งเนื้อทองแดงกระไหลทอง ต้องบอกเลยว่าวันนี้ไปฟังเรื่องราวประวัติของเทพเจ้าองค์นี้นะครับ แล้วก็ไปฟังว่ามีพระเครื่องอะไรเล่นบ้างนะครับ นั่นคือคุณใหญ่มรดกไทยพร้อมแล้วไปดูกันครับ
สวัสดีครับผมยายมรดกไทยนะครับก็วันนี้นะครับผมมาพูดเรื่องเหรียญท้าวหิรัญฮูนะครับผมก็ จะมีสองเนื้อหลักเป็นหลักนะครับเนื้อฝาบาทนะครับกับเนื้ออลูมิเนียมนะครับผมเนื้อฝาบาทค่านิยมเขาจะแพงกว่านะครับแล้วก็จะหายากกว่าเจอเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยประมาณสักสิบเหรียญนะครับฝาบาทหนึ่งเหรียญนะครับผมประวัติของพระนะครับผมพระท้าวหิรัญฮูเนี่ย จะเอ่อจะเป็นอยู่ในสร้างยุคในสมัยรัชกาลที่หกนะครับรัชกาลที่หกเนี่ยเขา เขา ฝันถึงนะครับแล้วก็ให้ให้ทางโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับจัดสร้างขึ้นมานะครับเป็นที่สักการะบูชานะครับคนที่มาโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับก็จะแวะไปหาท่านนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีสองเนื้อนะครับมีเนื้อนะครับฝาบาทแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ สองหมื่น กว่าบาท นะครับแต่เหรียญนี้นะครับผิวเขาจะเป็นแบบน้ำทองเลยเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับกระไหลทองนะครับอันนี้ เป็นผิวทองเลยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับสร้างในวาระพร้อมกับ รูปหล่อนะครับบูชานะครับที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับเพื่อนๆเหรียญรุ่นนี้นะครับรัชกาลที่หกเขาให้จัดสร้างขึ้นนะครับก็เหรียญรุ่นนี้นะครับมีวาระชัดเจนมีวาระการสร้างที่มีทั้งเวลาบอกทั้งวันปีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอ่านตัวเหรียญให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าเขาเขียนครบขนาดไหนนะครับ ยกตัวอย่างเลยก่อนที่ผมจะอ่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ยเพื่อนๆพอนึกออกไหมครับว่าเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับแทบจะทุกรุ่นนะครับที่นิยมในวงการพระนะครับเขาจะสร้างนะครับแล้วเขาจะเขียนวาระวันเดือนปีนะครับวัดที่ออกนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับก็เหมือนกันนะครับเพื่อนๆมีความชัดเจนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ อ่านตัวเหรียญให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่าสร้างวาระไงนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะเขียนว่าวันเสาร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองสี่หกห้านะครับ เวลา ห้านาฬิกานะครับ กับ เก้า นาทีนะครับ สี่สิบเอ็ด วินาทีนะครับ หลังเที่ยงนะครับ เป็น เป็นวาระที่แบบ ที่เขา บันทึกไว้ตั้งแต่โบราณเลยนะ ตั้งแต่พศนั้นเลยนะครับ ก็ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลัง หลังแบบนะครับ หลังแบบหลังเรียบๆนะครับผม แล้วก็จะมีความลึกนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็ ก็จะเป็นวาระนะครับ วาระแรกนะครับ อันนี้คือวาระแรกนะครับ แต่ที่วัดนะครับ ก็จะมีสร้างวาระ ใหม่ขึ้นมานะครับ ราคาบูชาก็ไม่แพง แต่ถ้าเป็นเหรียญรุ่นแรกเนี่ย ก็จะราคาเช่าหากันปัจจุบันก็จะแพงกว่าในอดีตเยอะนะครับ แล้วก็อันเนี้ย อันนี้ครับได้จากงานประกวดสามพรานนะครับ ค่อนข้างจะหาไม่ยากมากนะครับ แล้วเพื่อนๆจับต้องได้นะครับ องค์หนึ่งก็ประมาณสักตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับ เล่นหากันก็ประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น นะครับผม นะครับ ก็จะมีด้วยกันสองเนื้อนะครับ ลักษณะแยกเนื้อนะครับเพื่อนๆ ถ้าเอาภาษาเซียนพระก็คือ ถ้าถ้าเป็นเนื้ออลูมิเนียมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆได้มาเนี่ย เพื่อนๆจะรู้ว่าเนื้ออลูมิเนียมเนี่ยเขาจะเบานะครับ ทองเหลืองเนี่ยเขาจะหนักนะครับ เขาจะหน่วงมือกว่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นจะบอก ไม่ได้สอนแล้วกันเป็นเทคนิคของเซียนพระแล้วกันนะครับนะครับ เพื่อนๆ ก็ ก็ถ้าถ้ามีเครื่องชั่งทองอะครับ ก็จะรู้เลยว่าว่าหนักเบาเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ เหรียญอันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมแกะให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าครับ นี่ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ แต่ว่าผิวเขาจะเป็นฝุ่นๆแบบพระบ้านๆนะครับ อันนี้ได้จากพันทิพย์งามวงวานนะครับ ตลาดที่พันทิพย์นะครับ ซื้อหมื่นกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมก็เก็บไว้หมด เนื้อทองเหลืองเนี่ยผมจะไม่ค่อย ปล่อยให้ให้เพื่อนๆเท่าไหร่ เพราะผมชอบสะสมแล้วชอบเก็บไว้นะครับ นะครับ เพื่อนๆ สมัยนี้นะครับ เพื่อนๆ การเล่นพระนะครับ เข้าสู่วงการพระเนี่ย หาความรู้ง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะครับ แล้วเพจดีๆนะครับ หลายๆเพจนะครับ ที่ดังๆนะครับ ผมผมสนิทกับพี่โทนอ่ะผมก็พี่โทนเขาก็สอนเรื่องพระเหรียญนะครับ ผมก็ได้จากพี่โทนมาก็เยอะ ได้จากเฮียบอยท่าพระจันทร์ก็เยอะ ได้จากพี่ออสเลี่ยมทองก็เยอะนะครับ ก็ ก็อยากจะฝากบอกว่าบางทีนะครับ ความรู้ที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ ก็มีเยอะนะครับเพื่อนๆ ก็พยายามจะ ให้เพื่อนๆเรียนรู้กับพวกรุ่นพี่ๆก่อนนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เรียนรู้จากรุ่นพี่มาเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็เป็นคนเล่นพระหลักร้อย หลักพันมาตั้งแต่แรกนะครับ อยู่ๆผมมาเล่นพระหลักแสนหลักล้านเนี่ย ผมก็ต้องใช้ความชำนาญและเก็บประสบการณ์หลายปีนะครับ เพื่อนๆ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ เริ่มเล่นพระก็ไม่ต้องเล่นแบบ แพงมากก็ได้นะครับ เริ่มเล่นจากหลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อพรหม หรือว่าเหรียญคณาจารย์ที่ยังราคาไม่แพงมากนะครับ แล้วก็ศึกษานะครับ ธรรมชาติของพระนะครับ ให้ถ่องแท้นะครับ มันก็จะทำให้คุณไปต่อได้ง่ายกว่านะครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 